พระคาถาเทวดาให้ลาภ สวดภาวนาก่อนนอนทุกคืน เทวดาจะให้ลาภ บังเกิดโชคลาภ นิมิตฝันเห็นเลข นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธานิมิตตัง ปัตติมานะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ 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 พุทธานิมิตัง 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 ปัตติมานะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ พุทธานิมิตตัง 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 ปัตติมานะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ Buddhānimittaṃ ปัตติมานะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ Buddhānimittaṃ ปัตติมานะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ